เอาเชิญครับไปแล้วครับขอเสียงตบมือให้กับรุ่นหกกิโลครับ
ขอให้นักกีฬาทุกท่านโชคดีนะครับขอให้โชคดีทุกทุกท่านครับ
อ่าเชิญครับจะวิ่งก็ได้จะเดินก็ได้ครับสามกิโลนะครับ เดินนะครับเดิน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 นะครับ
เดินนะครับ
สามกิโลนะครับให้เดินอย่างเดียวนะครับ
ไม่วิ่งนะครับไม่วิ่งนะครับรุ่นนี้เดินอย่างเดียวครับ
ใครวิ่งเข้าเส้นชัยนี่ปรับแพ้ครับอาจารย์ปรีชา
ตอนนี้เดินเพื่อสุขภาพก็กำลังมาถึงนะครับ อ่าสี่สิบชายครับสี่สิบชาย สี่สิบนะครับสี่สิบตามด้วยสี่สิบ สามสิบห้าสิบใช่ไหม สามสิบนะครับสามสิบ อ่าสิบสามชายครับสิบสามชาย ตามด้วยสามสิบนะครับ อ่าสามสิบ สี่สิบนะครับ แล้วก็สิบสามชายคนที่สองเข้าแล้วนะครับ อันนี้เดิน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 ไม่ต้องรีบ อ่ารุ่นสี่สิบนะครับ แล้วก็สิบสองชายครับนะครับสิบสองชายตามด้วยสามสิบ เอาเพิ่นนะครับ สิบสามชาย ห้าสิบปีชาย โอ้ เปียก็สี่สิบ อ่าสิบสามตามด้วยสิบสาม อ่าไม่ใส่เสื้อประกาศไม่มีอะไรนะ อ่าผู้หญิงเข้านะครับ ห้าสิบชายกับสี่สิบครับ สีชมพูนะครับโอเพ่นที่หนึ่ง สี่ห้าเข้าแล้วนะครับสี่ห้า แล้วก็สามสิบห้า อ่าโอเพ่นหญิงนะครับนะครับ อันนี้ผู้หญิงคือสิบสองนะครับ สามสิบชายครับ
อ่านัก นักกีฬาที่เข้าเส้นชัยนะครับให้ไปรายงานตัวตรงที่ท่านซื้อบัตรตรงนั้นเลยนะครับ
อ่าสามสิบปีชายครับ
นักกีฬาที่เข้าเส้นชัยติดอันดับนะครับไปรายงานตัวตรงจุดที่ท่านซื้อบัตร
โอเพ่นนะครับ
เชิญนะครับ
ตามด้วยสี่สิบห้าครับ อ่าสี่สิบหญิงสี่สิบหญิง
นักกีฬาที่ติดอันดับนะครับเข้าเส้นชัยไปรายงานตัวนะครับที่คณะกรรมการนะครับ
อ่าสามสิบห้าปีครับสามสิบห้าปี
ตรงจุดที่ท่านซื้อบัตรครั้งแรกนะครับ
ตามด้วยห้าสิบครับห้าสิบ
หางบัตรมีค่าสำหรับท่านนะครับ
โอเพ่นนะครับโอเพ่น ตามด้วยสี่สิบครับ
หางบัตรรางวัลสัมมนาคุณนะครับจากเทศบาลเมืองกะทู้นะครับ ในงานนะครับ
เอาห้าสิบห้าปีนะครับห้าสิบห้าปีห้าสิบห้า อ่าสามสิบปีหญิง อ่าสี่สิบห้าชายสี่สิบชาย สามสิบสามสิบห้า อ่าสามสิบห้าครับ อ่าสามสิบชาย